แต่โอเคแหละวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันตามปกตินั่นแหละนะเพราะว่าใช้คำว่าไอเดียรอบที่ผ่านมา ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมขออนุญาตดูตารางชีวิตผมเองนิดนึงหน่อยดีกว่าช่วงที่ผ่านสัปดาห์ที่ผ่านมาอะไรบ้างเพราะรู้สึกว่าตั้งแต่จบงานม้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็กูก็ไม่ได้หยุดเลยคือถึงแม้จะบอกว่าแบบเอ้ยมันตามตารางมันเฮียมันไม่ได้หยุดเลยนี่หว่าไอสัตว์
อืม
ก็คือ มีแอบไปทำอะไรก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กของตัวเองด้วยอะไรด้วยแต่ว่าก็ที่เหลือก็
คือประเด็นคือพี่ วันที่พี่ควรได้หยุดนอนอยู่บ้านอะหนูเห็นแป๊บนึงพี่ก็แวบออกไปข้างนอกอีกแล้ว
ก็ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles>
แต่คือแบบว่าจริงๆจะบอกว่าซนไหมก็ไม่รู้ว่าจริงๆคือกูก็ควรจะต้องนอนอยู่กับบ้านหรือเปล่าวะ
ซนจริงๆเลย
ประมาณนี้
<chuckles>
แต่มันก็แบบจะให้นอนก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ะก็
มันอยู่เฉยๆไม่ได้ใช่ไหมพี่มันต้องมีอะไรทำอ่ะ
ในระดับหนึ่งคือใช่มันก็รู้สึกว่าแบบ มันรู้สึกผิดถ้าเกิดว่าอยู่เฉยๆประมาณเนี้ย วันไหนแม่งไม่มีงานจะรู้สึกผิดมากๆว่าแบบฉันไม่ควรจะนอนอยู่ตรงนี้
โอ้
ฉันควรจะต้องไปทำงานได้แล้วฉันควรจะต้อง ใช่ฉันควรจะต้องไปทำงานได้แล้ว
โอ้โหอนนะพี่โป
เออลงประมาณนั้นแหละแต่ว่าโอเคแหละ
ไม่เป็นไร หนูจะหางานให้พี่ทำเบื่อเลย
มึงช่วยดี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 เอาเซลล์คิดไปนั่นด้วยไปขายให้กับลูกค้าเพิ่มเติมด้วย เผื่อ
ถ้าแม่สนใจติดต่อได้นะคะ Contact KHKP นะคะติดต่องานมาได้นะคะพี่โปต้องการงานจำนวนมหาศาลเพื่อมาเลี้ยงดูหนูนะคะติดต่อได้นะคะท่านใดสปอนร้านคงร้านข้าวเราขายได้หมดยกเว้นการพนันสิ่งเสพติดนะคะ
ใช่ประเด็นคือใช่คือกูอันนี้กูซีเรียสมากๆเลยว่าแบบใช่ผมเอาเงินมาเนี่ยตอนนี้แม่งมีเด็กอยู่สองคนนะเด็กคนแรกคือเด็กหญิงใบหม่อนกับเด็กคนที่สองคือเด็กชายเจฟที่
<chuckles>
เป็นช่างตัดต่อเนี่ย
ที่พี่โปต้องเลี้ยงดูทุกเดือน <laughs>
กู ใช่คือเลี้ยงดูมานี่คือกูเริ่มรู้สึกแล้วว่าไอ้เหี้ยเงินก้อนเดียวกันนี่คือกูว่ากูเอาไปจ้างนั่นดีกว่าไหมกูแบบว่ากูเอาไปเลี้ยงเด็กแบบเด็กอ้อๆไปเลยอะไรประมาณเนี้ย
ไปผูกปิ่นโตดีกว่า <chuckles>
ผูกปิ่นโตดีกว่าไหมเฮียดูแล้วแบบว่าคำนวณเงินมาแล้วแบบ เชี่ยมันก็เริ่มเยอะแล้วนะ <laughs> เชี่ยไม่ใช่เริ่มเยอะมันเยอะมากๆด้วยชิบหายแล้ว
<laughs> <chuckles>
กูไปผูกปิ่นโตดีกว่าไหมไอ้ใบหม่อนเดี๋ยวจบกันเดือนหน้านะแล้วก็เดี๋ยวพี่เอาตังค์ก้อนเดียวกันนี้เดี๋ยวไปเลี้ยงเด็กแล้วกัน เออ
<laughs> ได้หนูจะรอดูพี่เลยมาหมดแล้วว่ะเด็กมันทิ้งพี่ไปแล้วพี่หมดตัวแล้ว <chuckles>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูทำสัญญาไว้อะไรประมาณเนี้ยนี่กูเริ่ม
<laughs>
ไอ้เชี่ยนี่คือบางทีกูแอบเริ่มคิดจริงจังแล้วนะหรือกูต้องไปใช้ท่านั้นแทนดีวะว่าแบบว่าอีหนูมึงนั่นมากูเลี้ยงเด็กเต็มเต็มไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็นั่นแหละนั่นแหละ
<chuckles>
ใครดูดเงินกว่ากันไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ใช่ตอนนี้คือแบบว่าหาตังมาในช่องนี้คือแบบมาเพื่อเอามาเลี้ยง คือกูรายได้แม่งไม่ขึ้นเลยแถมจะติดลบด้วยซ้ำแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรก็ลุยแหละก็ เราพยายามจะทำให้ช่องมันโอเคแหละก็ขอบคุณทุกคนที่ ตามมาสนับสนุนกันนะตามมาสนับสนุนกันขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณมากมากจริงๆนะอันนี้
ใช่
นี่คือแบบดีใจจริงๆนะแล้วก็ฝากกดอย่างที่บอกกดไลค์ ให้จะขอบพระคุณมากแล้วก็ถ้าเกิดจะให้ดีคือฝากกดแชร์ด้วยเพราะว่ากด Subscribe ด้วยเพราะว่าบางคนคือยังไม่ได้กด Subscribe อ่ะ เราก็แบบว่า
ลองไถไปดูซิว่าเราดูพี่โปจิเนี่ยเรามีคำว่า Subscribe หรือยังเรามีกระดิ่งเราสีเทาหรือยัง
ช่วยกดให้หน่อยช่วยกดให้หน่อย ช่วยกดให้หน่อย
จริงๆ ฝากด้วยนะคะแล้วก็นอกจากพวกเราก็ยังมีเพื่อนๆเราด้วยนะแต่ละคนไม่ว่าจะเป็น แก๊งแห่หัวแก๊งนากามะหรือแก๊งลิบลี่นะฮะเป็นในขับอะไรทุกอย่างทุกคนเราเพื่อนๆกันก็ไปช่วยๆกันดูนะ
ใช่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 
ไปด้วยกัน
ฝากกดให้หน่อยนะฝากกดให้หน่อยนะจะขอบพระคุณมากเลยนะโอเคแต่ว่าวันนี้เดี๋ยว นิดนึงก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันเรื่องของ งานซีเกมเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ กำลังจัดมหกรรมแห่งชาติซีเกมอยู่ใช่ไหมมหกรรมกีฬานานาชาติ
โอ้
ใช่
ยิ่งใหญ่ชะมัด
อะไรนะ
ฟังดูยิ่งใหญ่ชะมัด
ประเด็
<laughs>
นคือ ไอ้คำว่า ก่อนอื่นเลยอ่ะโอเคถือว่าเป็นเรื่องที่เรามาเล่าสู่กันฟังแล้วกัน ก่อนอื่นเลย ทุกคน คงอาจจะเคยได้ยินคำว่าพี่ครับพี่ครับคำว่าเกม สะกดยังไงครับพี่
โอ้
เคยได้ยินคำนี้กันใช่ไหม พี่ครับพี่ครับ
ใช่
เกมสะกดยังไงครับพี่เกมเวลาผมเห็นไปดูตามสื่อตามอะไรอย่างนี้อ๋อมันต้องสะกดแบบนี้ใช่ไหมครับพี่ว่า อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ต้องสะกดเป็น แป๊บหนึ่งนะฟึด เกม สอเสือกรันใช่ไหมครับเพราะผมก็เห็นว่าเวลาตอนที่เขาเป็นพวกกีฬาอย่างโอลิมปิกเกมสื่อหรือว่าเป็นเอเชียนเกมส์หรือว่าบอกว่าเป็น เป็นอะไรนะเป็นพวกซีเกมส์ บอกว่าโอ้นี่มันนั่นกันนี่ครับพี่นี่มันคือต้องสอเสือกรันใช่ไหมครับ
<chuckles>
คำตอบคือ จริงๆแล้ว เกมไม่มีสอเสือการันครับทุกคน
ใช่ครับไม่มีโซเชียลอะไรครับ
ใช่ครับจริงๆเกมไม่มีสอเสือการันครับแต่ว่า ไอคนที่ทำงานอยู่วงการเกมถามว่าแฟกต์ข้อนี้รู้ไหม ก็รู้แต่ต้องใส่สอเสือการันมี2เหตุผลเว้ยเหตุผลแรกคือเพราะทุกคนเข้าใจไปเรียบร้อยแล้วว่าเกมแม่งต้องมีสอเสือการันทุกคนแม่งก็เลยพิมพ์สอเสือการันแล้ว อัลกอริทึม การ search ก็เลย search ก็เลยบอกว่าต้องใส่สอเสือการันแต่ความเป็นจริงแล้ว สอเสือการันไม่จำเป็นต้องใส่เว้ย เหมือนกับมึงซื้อโดนัทอ่ะพี่ครับแล้วถ้าเกิดมันเป็นหลายเกมไงครับพี่มันก็ต้องเติม S ป่ะครับมึงซื้อโดนัท3ชิ้นมึงเติมมึงพิมพ์คำว่าไปซื้อโดนัทหรือโดนัท ล่ะ
<laughs> สอเสืออะไรให้โดนัทอะเหรอ
มึงใส่สอเสือการันให้ เหรอ แต่ แล้วคำว่าสอเสือการันมาจากไหนก็เห็นซีเกมมันก็สอเสือการันนี่ครับพี่คำตอบคือ ซีเกมโอลิมปิกเกมส์เอเชียนเกมส์ที่มีสอเสือการันเพราะว่ามันเป็นคำเฉพาะครับ คำเฉพาะคือ
ใช่
ไอเนี่ยคือชื่อของมันอ่ะ มันไม่ได้บอกว่า
ใช่
มันไม่จำเป็นต้องใส่เป็นพหูพจน์อ่ะ นึกออกใช่ป่ะมันไม่ใช่เป็นพหูพจน์อ่ะดังนั้นอ่ะจริงๆแล้วอ่ะถามว่าซีเกมส์ เอเชียนเกมส์โอลิมปิกเกมส์เวลาเขียนมันต้องใส่สอเสือการันแต่ถ้าเกิดมึงพูดถึงวิดีโอเกมมึงไม่ต้องใส่สอเสือการันเว้ย นั่นแหละแต่ อย่างในช่องแชทว่าเกมเอาไว้เป็นคำที่ถูกต้องแต่สอเสือการันเอาไว้เข้าสังคมจริงๆมีคำหนึ่งที่แม่งพูดยากมากเลยคือคำว่า ขอมันๆหน่อยครับ
อ๋อมันสอเสือกับมันธรรมดาใช่ปะ
ใช่กูจำได้จริงๆแล้วอ่ะมันอ่ะ ขอมันทำหน้ามันๆหน่อย มันไม่มีสอเสือการัน แต่ ทุกคนมันต้องใส่สอเสือการันเพราะว่า ไม่งั้นมันจะดูไม่มัน เข้าใจกันใช่ไหมทุกคน กูยังอยู่ใช่ไหม ใบหมอน
ใช่
เห็นมันเงียบไปเลยเฮียกูก็นึกว่ากูหลุด นั่นแหละ
เปล่าพี่หนูเผลอปิดไมค์แล้วหนูลืมเปิดแล้วหนูก็พูด
นั่นแหละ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  มันคือนั่นนะมึงมันคือสอเสือกรันนะมึงมันคือสอเสือกรัน ถามว่า บางคำมันก็เลยเสือกกลายเป็นว่า มันต้องใส่ เพราะว่าคนดันจำไปเรียบร้อยแล้วอ่ะแต่ว่าถามว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับซีเกมส์ขนาดนั้นไหมก็
จ้า
ระดับหนึ่งนะก็ระดับหนึ่งก็ระดับหนึ่งแต่วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะฮะว่าในเรื่องของ กีฬาซีเกมส์
<laughs> อย่าเน้น
เรื่องใส่สอเสือกลัน ซีเกมส์นะฮะ อันนี้ก็เป็นตารางจากทางการแข่งขันของ กีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ชนิดกีฬา e-sport จัดขึ้นณศาลาพระเกี้ยว จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอโทษที่เวลากูสะกดพระเกี้ยวเนี่ยกูไม่ได้ใส่ไม้โทกูใส่เป็นไม้ตี เป็นศาลาพระเกี้ยวตลอดเลยสัตว์เลย
<chuckles> เกี๊ยวหิวเลยอ่ะ
ผมขอโทษครับ ผมขอโทษ แต่นั่นแหละก็คือ เวลา ตัวงานรอบนี้ก็ผมใช้คำนี้แล้วกันว่า รอบนี้ เป็นการแข่งขันกันก็มีหลากหลายเกมแหละไม่ว่าจะเป็นทั้ง MLBB นะฮะ หรือ Mobile Legends Bang Bang แล้วก็จะมีทั้ง Arena of Valor คนชื่ออาจจะแบบ พี่ Arena of Valor มันคืออะไร อ๋อ ROV โอเคป่ะ แล้วก็มี FC Online FC Online คือฟุตบอลคลับออนไลน์ ซึ่งกูมักจะชอบหลุดเป็น อ๋อ
ฟีฟ่า
ฟีฟ่าใช่ไหม ซึ่งไม่แบบ ทุกคนมันจะบอกมึงตบ
<laughs> มันเกมเดียวกันป่ะพี่
Technically nope
โอเค
นั่นแหละ มันก็เลยโดนนั่นไป มันก็เลยต้องใช้คำว่าไงดีวะ ก็คือแบบต้องตบปากแล้วก็ปาออกไปข้างนอกรัวๆเลยประมาณเนี้ย ก็เลย ตามนั้นแหละ ตามนั้นแหละ แล้วก็ มีต่อมาก็คือจะเป็นทางฝั่งของ Free Fire ประมาณนี้ครับ ก็ สนุกสนาน สนุกสนาน ไอ้คุณ After B บอกว่าอะไรนะ ไม่ได้ไปศาลาพระเกียวมาเป็น10 ปีแล้ว ฟีฟ่าเปลี่ยนชื่อแต่ technically มันไม่ใช่ไง fun fact ศาลาพระเกี้ยวเคยเป็นที่จัดการแข่งขันกีฬาปิงปองเมื่อครั้งที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพอาเซียนครั้งที่5ซึ่งรอบนี้ มันก็เลยเป็นภาพออกมา ซึ่งอันนี้ตรงนี้มันก็จะเป็นภาพของ ศาลาพระเกี้ยวที่เป็นการจัดการแข่งขัน แล้วตัวเราเองอ่ะเราอยู่ในฐานะของคนที่เป็น เหมือนกับเป็นพิธีกรในการแข่งขันในรอบนี้ ก็คือเป็น host ในการแข่งขันนั่นน่ะแหละ แล้วก็ในเมื่อเป็นการแข่งขันแบบระดับซีเกมใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นว่า ตัวการแข่งขัน เลยมี คนจากประเทศต่างๆมามากมาย รวมไปถึงทีมงาน ต่างๆด้วยเช่นเดียวกันที่รอบนี้เขาก็เลยเหมือนกับอะไรอะ มาจัดงานมาร่วมงานกันในครั้งนี้นั่นเองนาจา ประมาณนี้นั่นน่ะแหละ ซึ่งตัวพี่อันนี้เดี๋ยวพี่ขอหาแป๊บหนึ่งนะขอหาแป๊บหนึ่ง รอบ group stage พิธีการมอบรางวัลอันนั้นนะไม่ใช่น่าจะใช่อันนี้
ดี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 
แต่ทำไมอันนี้มันเขียนว่าไลฟ์มา5 ชั่วโมงที่แล้ววะ ก็คือ <coughs> รอบนี้มันเป็น2เวทีที่เขาตั้งประจันหน้ากันประมาณนี้แหละ ก็คือ
โอ้
เวทีหนึ่งก็แข่งของเขาไปอีกเวทีหนึ่งก็แข่งของเขาไปอะไรประมาณเนี้ย ก็สนุกสนานดี คำว่าสนุกสนานที่ว่านี้ก็คือเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจึ๊บต้องเป็นอันนี้ป้าบโอเคสนุกสนานที่ว่าก็คือเราก็รับหน้าที่เป็นนั่นอ่ะเป็น host การแข่งขัน announce นั่นโน่นนี่ต้อนรับแขกผู้ใหญ่แขก ต่างชาติที่เข้ามาแล้วก็เหมือนทำงานเหมือนกับเป็นช่วง เหมือนกับการแข่งขัน e-sport ธรรมดาปกติแหละที่จะต้องใช้พิธีกร ในการนำเข้าทุกอย่างเอ่ยอะไรเอ่ยประมาณนี้แล้วก็ปีนี้ก็คือทำงานร่วมกับทางคุณยูกิเด็กยูอันนี้ก็มาเป็นพิธีกรคู่ขวัญกันเหมือนเดิมอีกหนึ่งรอบสำหรับการแข่งขัน e-sport นั่นเองนะจ๊ะ ก็ อยู่ในจุดที่ควรจะใช้คำว่าไงดีก็สนุกสนานกันไป ส่วนที่ มีช็อตที่เราอยากจะเล่าเว้ย
ยังไงพี่
คือบังเอิญอ่ะ มันมีอยู่สองเรื่องเรื่องที่หนึ่งเว้ย บังเอิญอ่ะตอนนั้นอ่ะทาง วันนี้ทางท่าน เหมือนทางการกีฬาแห่งประเทศไทยอ่ะใหญ่สุดอ่ะ
อืมอืมอืม
คือท่านมาเว้ย ท่านมา
โอ้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ใช่ไหม ดร.เทิดศักดิ์ปะนะ รู้สึกจะใช่ รู้สึกจะใช่ใช่ไหมวะเหมือนจะไม่แน่ใจเหมือนกันชิบหายละคือตอนนั้นกูจดเอาไว้แต่ว่าตอนนี้กูจำไม่ได้แล้วว่ายังไงแต่ก็คือเอางี้ละกันว่าเป็นผู้ใหญ่ของทางการกีฬาแห่งประเทศไทยมาประมาณนี้แหละ แล้วก็ตอนนั้นเราก็คุยกัน แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ย เฮ้ยผมว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะเจอแล้วก้องศักดิ์ไม่ใช่เทิดศักดิ์ ก้องศักดิ์
ต้อง
ก็คือเป็นผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยอ่ะท่านก็มาเว้ยแล้วตอนที่มาเสร็จปุ๊บแล้วอ่ะก็คือคุยกับท่านเว้ยว่าเนี่ย พูดถึงเรื่องของการแข่งขันอีสปอร์ตท่านก็เล่าให้ฟังเว้ยว่าสมัยก่อนผมก็นั่นนะผมก็มีทันเล่นเกมอยู่นะ ก็เลยถามไปว่าเล่นเกมอะไรท่านบอกว่าอ๋อไอเกมที่มันเป็นแบบว่าเป็นอะไรนะเป็นลูกบิดอ่ะลูกบิดอ่ะแล้วก็มันจะเป็นแผ่นๆสองแผ่นน่ะที่ว่ามันจะลูกบอลชนเด้งไปเด้งมากูแบบ ปอง
อ๋อไอพินบอลในคอมเมื่อก่อนเหรอพี่
ไม่ใช่ มันคือเกม
ไม่ใช่เอ๊ะ
ปอง
ปอง
มันเกมชื่อว่าปอง มันคือเกมปองไอเกมปองนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูมันเป็นเกมก่อนยุคอาตาลีอ่ะ
ได้ได้ได้ โอ้ไอ้ไม้เด้งๆลูกบอลนะนะ
เออไอ้ที่มันเป็นแบบว่าเป็นตัวเด้งๆอ่ะแล้วก็มันจะมีวิธีการบังคับเว้ยคือมันไม่ได้เป็นจอยแบบยุคสมัยนี้คุณเห็นไอ้ที่มันเป็นปุ่มหมุนๆตรงนั้นป่ะอันนั้นแหละคือเวลาคุณบิดไปอ่ะไอ้ตัวแผ่นเนี้ยมันก็จะแบบว่ามันก็จะ
อา
ขึ้นลงอ่ะ ตามทิศที่คุณบิดเว้ยแล้วก็ไอ้ตรงกลางไอ้ลูกจุดๆเนี่ยมันก็จะแบบ มันก็จะกระเด้งกระดอนไปมา แล้วเราก็ป้องกันไม่ให้อีกฝั่งนึงอ่ะคือ เหมือนกับอะไรอ่ะ
เข้าโกรูใช่ไหม
เออไม่เข้าไม่ยอมไม่ให้เข้าโกฝั่งเราอ่ะเขาเรียกเกมนี้ว่าปองแต่ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจว่ามันจริงจริงๆมันจะมีอยู่สองตัวตัวหนึ่งชื่อปองอีกตัวหนึ่งชื่อโอเดซี่ ตอนนั้นอยู่กับนั่นด้วยอยู่กับทางพี่สันติโหลทองที่เป็นสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทย ก็คุยกับทางท่านดร ก้องศักดิ์ไป แล้วก็ท่านก็บอกว่าเออเนี่ยแกก็ เล่นตัวนี้ตั้งแต่เด็กแล้วอะไรแล้วประมาณนี้ ซึ่งมันแบบว่าไอ้นี่เห็นบอกว่าไปหิ้วจากต่างประเทศเข้ามาเว้ยคือมันเป็นช็อตที่ เราใช้คำนี้แล้วกันว่า คือถ้าเกิดมีอ่ะแม่งคือโหดจัดจัดมากเลยอ่ะเพราะว่าเราคิดว่าประเทศไทยไม่ค่อยมีใครมี แล้วเราก็เลยบอกต่อไปว่าเอาจริงๆถ้าเกิด ว่าท่าน ถ้าเกิดคุยเจอเนี่ยผมว่า is belong to museum อะไอของแบบนี้นี่คือนั่นเลยนะฮะ ไอ้นี่ของแบบนี้นี่คือแบบว่าควรจะเข้าพิพิธภัณฑ์เลยนะ ซึ่ง technically yes มันควรจะต้องอยู่ในพิพิธภัณฑ์เลยเว้ย
นี่หนักกว่าเกมเรโทรเขาเรียกเกมยุคบรรพกาลเลยใช่ไหมพี่
เกมแรก ๆ ของโลกละกัน แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงคอนโซลน่าจะเป็นคอนโซลแรกของโลก
คือหนูทันเล่นตอนเด็กๆเด็กๆเลยพี่
แต่คือสมัยก่อนตอนเราเล่นเออเราเล่นกันเป็นเวอร์ชันจอยแล้ว
แต่เป็นจอย
อันนี้แม่งคือแบบ
อืม
เป็นตัวบิดอะ
โอ้โห
ตัวบิดอะแล้วเราก็เลย
ใช่ ไม่
เหมือนกับตอนที่เราพูดคุยทักทายเว้ยว่าแบบว่า เอ้ย เนี่ย วันนี้ตอนที่เราขึ้นไปเปิดใช่ไหมบนเวทีเราก็พูดคุยว่าเออเนี่ย ตอนนี้ท่านเทอศักดิ์ก็มานะครับก้องศักดิ์ขอโทษ เทอศักดิ์อะไรล่ะเออดรก้องศักดิ์มานะครับ เนี่ยก็โอ้ก็ขอบพระคุณที่ได้ให้การสนับสนุนการแข่งขันของพวกเรา แล้วก็ได้มาให้กำลังใจกับนักกีฬาตะกี้นี้เข้าไปคุยนะครับ ก็ดรก้องศักดิ์มาเนี่ยโหบอกเลยครับว่านี่เป็นอีสปอร์ตตั้งแต่ยุคแรกเริ่มสุดเลยครับ แล้วก็เคยเล่นเกมระดับปองมาแล้วครับ แล้วกูก็ทำท่าเหมือนกับตอนที่กำลังเล่นเกม
<chuckles> จีบนิ้ว
คือมึงนึกออกใช่ไหมว่ามันจะต้องเป็นเกมที่มันเป็นแบบบิดอ่ะ มันบิดอ่ะ ดังนั้นกูก็เลยทำนิ้วเว้ย แล้วกูก็บิดอยู่บนเวทีเว้ยทำประมาณเสี้ยววินาทีกูก็แบบ เปลี่ยนเรื่อง เพราะกูรู้สึกว่าแม่งเหมือนกูกำลังบิ้วหัวนมอยู่บนเวทีมากเลยให้ตายเถอะ ประมาณนั้นแหละ
<laughs>
ประมาณนั้นแหละคือกูรู้สึกได้ว่า
ประเด็น
อะ
หนูอยากรู้มากพี่ว่าตอนพี่พูดถึงเกมปองข้างล่างเขามีสีหน้างุนงงกันปะ
ไม่งงไม่งงไม่
อา
ไม่น่าจะรู้ได้มั้งว่าแปลว่าอะไร
โอ้โหหนักกว่าแบบคืออะไรหรอคือไม่รู้จักเลย
อารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่า oh my god oh my goodness oh my goodness ก็คือแบบว่าแต่ก็คือแบบว่ากูก็ทำนิ้วอย่างนี้บนเวทีกูก็รู้สึกว่าแบบ ไอ้เชี่ยกูว่ากูพลาด something
<laughs> ได้มีมแหละ
<laughs> เฮ้ยกูควรจะทำอย่างนี้หรือเปล่านะอะไรประมาณเนี้ย เออ
<chuckles>
แต่ก็ สนุกสนานครับสนุกสนานครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งที่ไปกันมาแล้วก็เรื่องต่อมาเลยก็คือลองนึกสภาพว่าเออนี่ไงกูว่ากูเจอแล้ว ตอนที่ โอเค นี่ตอนที่ด็อกเตอร์ท่านมา อันนี้ก็เป็นช่วงที่กล่าวต้อนรับประมาณนี้ แล้วก็จะมีอยู่สัก ห้วงเวลาหนึ่งของกูกำมังนะที่กูทำนิ้วแบบว่าก็ทำนิ้วจีบแบบนั้นนะ แล้วก็จะอยู่ในมุมที่ว่าถ้าเกิดเห็นพี่โพนี่ไงนี่ไง
<laughs>
คือแบบว่ากำลังทำนิ้วแบบว่ากำลังแบบเนี่ย กำลัง นิ้วแบบ
จุ๊บจิ๊บ
กำลังแบบว่า กำลังแบบเอานิ้วบิดไปบิดมาอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออสัตว์เอ้ย <laughs> กูพลาด
<chuckles> เอ็นดูอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ ปอง was the commercial success video game แต่ไม่ใช่วิดีโอเกมแรกของโลกใบนี้ เออ แต่ก็นั่นแหละก็เลยคือแบบก็แอบคือตอนนั้นเห็นสังเกตได้ใช่ไหมกูยิ้มเต็มที่เลยใช่ กูกำลังยิ้มกลบเกลื่อนอยู่ว่าไอ้เหี้ยกูแม่งไม่น่าทำนิ้วแบบนั้นเลยตายเถอะ
<chuckles> ยิ้มเขาเรียกยิ้มยิ้มยิ้มเข้าสังคมยิ้มแบบโอ๊ยยิ้มไปกันต่อนะคะเราไปเรื่องอื่นกันดีกว่า
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มกลบเกลื่อนนะยิ้มกลบเกลื่อนยิ้มกลบเกลื่อน
<chuckles>
อารมณ์ประมาณนั้นแหละอารมณ์ประมาณนั้นแหละแล้วก็อันนี้วันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันของ MLBB ประมาณนี้ก็อันนี้จริงๆคือมันจัดกันตั้งแต่ตอนเช้าเลยแต่ว่าเนี่ย ก็เป็นทางพี่สันติโหลทอง กับทางด็อกเตอร์กองศักดิ์นั่นเองนะครับ ใช่ครับตามนั้นแหละครับ
<laughs> แล้ววันนี้มีใครเป็นไปเป็นในนี่บ้างพี่ไปเป็นคนนักพากย์บ้าง
รอบนี้ใช่ไหมรอบนี้วันนี้เป็น MLBB จริงๆก็คือจะเป็น2คน3คนก็คือจะมีคุณเบิร์ดไฟซ่า ท่านแรกแล้วก็คุณเฟสปาร์มแล้วก็อีกท่านหนึ่งจะเป็นคุณดรมาร์คประมาณนี้
อืม
ก็เป็น3คนที่มาพากย์ของตัวเกม Mobile Legends Bang Bang คือมันแต่แม่งพูดยากมากเลยเพราะว่า Mobile Legends Bang Bang อาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมในบ้านเราเท่าไหร่นักแต่ถ้าใน Southeast Asia หรือว่าในทั้งโลกตลาดทั้งโลกอ่ะMobile Legends Bang Bang มันเป็นเกม e-sport น่าจะยอดคนดูอันดับที่2รองจาก League of Legends แล้วอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นแหละแล้วก็นี่ก็คือถ่ายกับทางนักพากย์แต่ว่าจริงๆก็มี FC ออนไลน์ด้วยซึ่ง ทางนักพากย์ที่สนิทกันก็จะเป็นทางพี่เสกซ่าแต่ว่าลืมถ่ายรูปมาประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นช็อตที่ถ่ายรูป รวมกับทางทีมงานแต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีทีมที่เป็นระดับ international ด้วยใช่ไหมซึ่งทีมที่เป็น international อ่ะเขาก็หยิบมาเป็นนั่นเว้ยเป็นทาง คนที่ ปกติแล้วก็คือจะเป็น ทำภาคของทางฝั่งมาเลเซียประมาณนี้มาเลกับสิงคโปร์อ่ะ พวกลีกระดับ international อ่ะ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะ ซึ่ง โอเคเจอแล้ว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 เดี๋ยวเปิดภาพให้ดูเดี๋ยวเปิดภาพให้ดู คนนี้คนนี้คนนี้คู่นี้คู่นี้คู่นี้ มาป้าบนะฮะ ทางขวาคือคุณลาเฟล ลาเฟลเนี่ยเป็นทั้งนักพากย์คือเอาง่ายๆให้คิดสภาพว่าแม่งเป็นเหมือนกับเฮียโก้ของนั่นอะเฮียโก้ของมาเลเซียแล้วกันให้นึกสภาพเป็นเหมือนกับเฮียโก้มาเลเซียก็คือก็เคยทำทั้งเป็นเบื้องหลังของทางทีม e-sport แล้วก็เคยทำทางฝั่งของเป็นนักพากย์หรือว่าทำเป็นพิธีกรบนเวทีด้วยอะไรด้วยแล้วก็คือคุยกับทางทีมฝั่งของมาเลประมาณเนี้ย มาเลสิงคโปร์ ทางซ้ายทำไมนึกถึงน้ำแมนทำไมไม่นึกถึงกูเวอร์ชั่นเคราดกกว่านั้นบ้าง แต่ว่าโอเค ที่ยกคุณ
นึกถึงม้าม่วงมากกว่า
อะไรนะ
หนูนึกถึงม้าม่วง
I see ซึ่ง ทาง ที่ยกของทางคุณลาเฟลขึ้นมาเว้ยเพราะว่าคุณลาเฟลอ่ะแกก็ ไปเล่นหนังเรื่องไอโซลอสอ่ะที่พูดเป็นหนังมาเลที่พูดถึงเกมMobile Legends อ่ะ แต่ว่าตำแหน่งที่แกไปเล่น คือทุกทีแกเป็นนักพากย์ แต่แกไปเล่นเป็นพิธีกรเว้ย
อ้าว
แกไปเล่นเป็นพิธีกร ซึ่งโอเคแหละแกก็เคยทำ host ทำพิธีกรมาด้วยเหมือนกันประมาณเนี้ย แล้วแกก็เลยได้ไปเล่นเป็นพิธีกรในตรงนั้นเว้ยแล้วความสนุกสนานอย่างหนึ่งคือ ในหนัง คือแม่งเป็นซีนที่แม่งแบบประมาณว่าพิธีกรส่งเข้าการแข่งขันใช่ไหม ให้นึกสภาพนะส่งเข้าการแข่งขัน แล้วทุกทีอ่ะถ้าเกิดว่าตามหลักปกติแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าคุณดูพวกผมอ่ะ เวลาตอนที่ส่งเข้าการแข่งขันปุ๊บอ่ะขอเชิญพบกับนักพากย์ของเราในวันนี้สมมตินะเป็นทางคุณเบิร์ดไฟสตาร์แล้วก็คุณเฟสปัม แล้วก็จะปิดเวทีปุ๊บใช่ไหมเราก็โค้งคำนับเรียบร้อยจบปุ๊บเราก็ไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมไปพักข้างเวทีเว้ยแต่ว่าในหนังโซลอสอ่ะเนื่องจากว่าเขาอ่ะพยายามที่จะทำให้ตัวหนังอ่ะมันดูแบบมีอะไรอ่ะ ดังนั้นสิ่งที่เขาทำเว้ยของตัวหนังแม่งเลยกลายเป็น ให้พิธีกรแม่งยืนค้างบนเวทีเว้ย
เอ้ายืดเฉยๆเหรอพี่
ใช่ ให้พิธีกรยืนเฉยๆอยู่บนเวทีเว้ย แล้วก็ต้อง ยืนอยู่บนเวทีแล้วก็แบบต้องนั่นอ่ะต้อง เหมือนกับยืนอย่างเดียวไม่พอเว้ยต้องถลึงตาใส่ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝั่งด้วยเว้ยประมาณแบบกำลังดูโอ้คนนี้มันกำลังจะทำแบบนั้นโอ้คนนั้นมันกำลังทำแบบนี้ เราเจอคุณลาเฟลใช่ไหม เราเจอคุณลาเฟลเว้ยเราก็เลยแบบว่าโหคือเราก็คุยกันไปว่าแบบ นี่ของคุณอยู่มาเลของเราอยู่ประเทศไทยก็แลกเปลี่ยนกันไปเรื่องวงการอีสปอร์ตอ่ะแล้วสักพักหนึ่งเว้ยเราก็คุยกันว่า ผมดูหนังคุณด้วยนะเฮ้ยคุณแม่งสุดยอดโคตรเจ๋งเลยว่ะแต่รู้สึกได้เลยนะว่ามาเลกับไทยแม่งไม่เหมือนกันเนี่ยพวกคุณแม่งสุดยอดมากเลยคุณเป็น host อยู่บนเวทีแล้วคุณต้องยืนอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา เขาก็บอก
คือต้องเป็น pretend ทำยืน
คือ
จงเง็ดจงโงดตรงนั้น
ประเด็นคือเขาก็บอกว่าไม่ใช่โว้ย คือมันเป็นหนังแหละเราก็แซวเขาเฉยๆไงแบบว่า กูรู้แหละว่ามึงคงโดนมึงมันเป็นหนังแหละ แต่ก็แซวกันแบบเหมือนกับพูดประมาณพูดแซวเข้าไปประมาณว่าโอ้เนี่ยพวกเราแม่งแบบ build different ว่ะคือแบบว่า scene e-sport ของมาเลเซียนี่แม่งสุดยอดมากพิธีกรไม่ต้องยืนอยู่ตลอดเวลาเป็นกูนะส่งเสร็จปุ๊บแล้วกูออกไปนอนข้างสนามเลยสัตว์เลย
<laughs> พี่ก็เซลเขา
ก็แซวแซวกันไปก็แบบสนุกแหละสนุกสนุก แต่ก็ถือว่ารอบนี้ก็ถามว่า success ไหมเราไม่รู้ว่า มัน ในเชิงของเขาเองเขาจะมองว่าสิ่งนี้มัน success หรืออะไรยังไงหรือเปล่าแต่ว่าในมุมหนึ่งของเราเรารู้สึกว่า เชื่อมันสนุกดีอ่ะมันสนุกดีมันสนุกดีแล้วก็ ถึงแม้ว่าเรารอดูวันของนั่นละกันเรารอดูวันของ ทาง วันของทาง ROV เพราะบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็น ROV ใช่ปะล่ะ
ใช่ ROV คนจะเยอะมาก
ใช่แต่ว่าพอเป็นทางฝั่งของ ตัวนั่นนะครับพอเป็นฝั่งของตัว MLBB ตอนเนี้ยมันก็ พูดกันตามตรงแม่งก็พูดยากแหละเพราะว่า MLBB บ้านเราไม่ค่อยได้เล่นกันขนาดนั้นนะ
อาจจะไม่ค่อยกระแสเท่าเกม ROV อะไรอย่างนี้
ใช่ พอเป็นแบบนั้นก็เลยแบบว่าเออก็ รอดูแหละรอดูแหละว่าคนจะมาเยอะเพิ่มเติมอะไรยังไงไหมหรือว่า คนจะเป็นอะไรยังไงหมายถึงว่าแบบว่าจะมีคนมาดูเพิ่มเติมหรือจะมีอะไรยังไงไหมประมาณเนี้ยเราเองเราก็แอบรู้สึกนั่นอยู่เหมือนกันแอบรู้สึก เฝ้ารออยู่เหมือนกัน
จริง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 ดังนั้นแต่ว่า ROV น่าจะเป็นช่วง17ไปแล้วใช่ไหมพี่
ใช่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 
โอ้ดังนั้นถ้าใครไปงานไปทักทายเฮียโก้ได้นะ
อืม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  วันนั้นกะว่าเดี๋ยวนั่นด้วยเหมือนกันแหละมันก็คือเดี๋ยวพอสุดท้ายเวลา
พี่จะโผล่ไปเลย
ช่วงนั้นเดี๋ยวเราก็คงต้องไปด้วยเหมือนกันนะละมั้งนะ
อ่าได้เลย
อืม
บัตร ROV วันที่19จองหมดแล้วพี่เหลือแค่ walk in เท่านั้นโห
จริงเหรอ
สุดยอด
เชื่อไม่ธรรมดาเนี่ย
จริงโหลุ้นเลยขอให้ราบรื่นขอให้ราบรื่นฮะสู้ๆนะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ทีมงานทุกคนนะฮะขอให้ราบรื่น
ใช่ก็วันนี้ก็คือแบบว่าใช้คำนี้แล้วกันว่าก็เออก็ มาเล่าแหละว่าช่วงนี้รอบนี้ที่ไปแม่ง มีอะไรบ้าง